สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูรถ VIP กันบ้างนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็น HYUNDAI H1 นะคะ 2.5 ELITE Auto นะคะ ปี 2018 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,390,000 บาทค่ะ ลูกค้าประวัติดีใช้เงินออกรถเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้า Hyundai VIP คันนี้นะคะ ลูกค้า ผ่อนเริ่มต้นนะคะ 24,000 บาทค่ะ โอ้โห ใครมองหารถครอบครัว VIP นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะสำหรับเจ้า HYUNDAI Elite คันนี้นะคะ มาพร้อมด้วยกับตาไฟใหม่นะคะ เงานะคะ ลูกค้าสีดำเงามากค่ะ ลูกค้า แม็กนะคะจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นประตูแมนนวลแต่ตัวนี้ไม่เป็นไฟฟ้านะคะ แต่ภายในเป็นเบาะ VIP นะคะ ลูกค้าสามารถปรับจูนเอนนะคะ นอนได้เลยนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะ นี่สะดวกสบายมากๆ นั่งระยะไกลๆนี่ลูกค้าไม่ต้องกลัวเมื่อยเลยนะคะ เบาะเอนได้เต็มที่เลยนะคะ มีซีดีนะคะ ไฟนะคะเผื่อมีลูกหลานนะคะ ลูกค้าภายในบอกได้เลยว่าเป็นสีเบจแล้วก็ใหม่มากค่ะลูกค้า ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ ร้านเราอยู่กรุงเทพหนองจอกนะคะ ลูกค้า เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ นี่ใครมองหารถ VIP สวยๆ สภาพดีแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ควรพลาดค่ะนะคะฮุนไดนะคะ กล้องถอยหลังอุปกรณ์จุดเซ็นเซอร์นะคะ ครบเลยนะคะ ต่างจังหวัดสายบุญนะคะ โอ้โห นี่มาได้เลยค่ะ รถขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูช่องด้านหน้ากันบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นประตูไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กุญแจรีโมทพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชัน วิทยุซีดี ระบบทัชสกรีน เกียร์ออโต้นะคะ Airbag ABS ตัวนี้บอกเลยไม่ต้องพูดถึงเลยความปลอดภัยนะคะ มาเต็มค่ะ รถประวัติไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนเอาเป็นว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์เซลต้าได้ที่ 0875179656 ค่ะลูกค้า เปิดได้สองฝั่งนะคะ ซ้ายขวาสะดวกฝั่งไหน เปิดฝั่งนั้น สะดวกสองฝั่งก็เปิดสองฝั่งได้เลยนะคะ นี่ระบบตรึบจบค่ะ นี่ รถสวยนะคะ ลูกค้าแล้วก็รถดีต้องเซลต้าปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครชอบรถครอบครัวแบบ VIP ไม่ควรพลาดค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ